วันนี้เราจะมาวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ แล้วก็ขอวิ่งจ็อกกิ้งไปก่อนใช่ไหม แล้วก็หลังๆก็จะตี monster นะคะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ออกมาประมาณสามวันหนู
Okay.
หนูอ้วนมาก มันไม่ใช่อ้วนแบบนั้น แต่มันคือแบบว่า กินเยอะอ่ะ กินเยอะ วิ่งเหยาะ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 นะคะ วันนี้เราก็จะแบบเอาไปแบบ soft ๆก่อนนะ เพราะว่าหนูไม่ได้ออกกำลังกายประมาณสามถึงสี่วันนะ เราจะแบบไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ วันนี้หนูอยากให้มันไปแบบหลายๆด่านนะ เพราะว่ารอบที่แล้วคือหนูเหนื่อยเกินไป หนูก็เลยแบบ ได้แค่ประมาณสองด่าน เฮ้ยสามด่านดิ สามหรือสี่ด่าน เหยาะๆนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้คือก็ อียะ มันเหนื่อยนะทุกคน มันมันไม่ใช่แบบเหยาะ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 นะ มันเหนื่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นดิ ทำไมไม่ขึ้นนะโห อียะ เออแรงเยอะแรงเยอะกินข้าวมาเยอะวันนี้อ่ะ อียะ เฮ้ย ต้องเบิร์นออกหน่อยนะ ไกวเปนะคะไกวเป ไป วิไวไปไวไป เรียบร้อย จ็อกกิ้งสำหรับวันนี้เรียบร้อย เออ เดี๋ยวเราไปตี monster กันนะคะ อันนี้ก็เขาให้ warm นะคะ warm warm สาย warm อะไรนะ แขนสั่นกันเลยทีเดียว อ๋อ มันแบบให้เข้าชงให้เข้าช็อปอะไรอย่างนี้หรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ลุย สงสัยมันจะเป็นแบบการแบบต่อๆกันไปอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน วิด่านนี้ดูมืดๆขรึมๆ Monster สองตัว ด้วย ช่วยเรื่องแขนนะคะอันนี้นะ อันนี้ท่าปีน ฝั่งไหนดีฝั่งนี้ดีกว่า เออ เรียบร้อย ท่าแทงเข่า ท่าโปรด ไป ชะชะ โอ้ ท่าโปรดท่าโปรดก็จะไวหน่อยหันมาดูอีกทีตกใจไม่หายอ๋อนั่งอยู่ <laughs> ใช่เหรอ อันนี้คือ อ๋ออันนี้น่าจะให้เพิ่มหัวใจนะแต่ว่าลองนะคะมันจะเป็น นี่เหรอ ไหนวะ ไหนวะ โอ้ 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 โอ้ขาฉัน เออ โอ้ ท่านี้คือปวดมากๆ โอ้โห วิ่งมาผิดฝั่งนี่วะข้อนี้เปล่าวะ ฝั่งนี้ดีกว่า ทุกคนเราเริ่มเราเริ่มงงกับท่าแล้วนะคะตอนนี้นะมันเริ่มเอียงไปเอียงมาแล้วนะ ปวด เออ เออ ดึงต่อไป เออ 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 เย้ เราก็จะวัดนะคะว่าเราเหนื่อยหรือเปล่านะ อุ้ยเหนื่อยนะหนึ่งร้อยสี่สิบสามถือว่าเหนื่อยนะคะปกติคือไม่ถึงไม่เคย น้อยมากที่จะถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เหนื่อยวันนี้เหนื่อย ไม่ได้ออกนานมั้ง เมื่อกี้เราออกกันไป เจ็ดนาที เวลยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะวันนี้นะ ปุ๊บปั๊บก็เวลยี่สิบเจ็ด ไปเราก็จะไปต่อนะคะเฮ้ยอ่านข้างล่างอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะลองไหมลองเล่นไหมสองนาที เบิร์นได้เหมือนกัน โห โห คิดถูกคิดผิดวะเนี่ยเข้ามาเล่นเนี่ย อ๋อ อ๋อ อิช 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 อิชอิช อี อิช อ่ะโอ้ แรง A นะคะแรง A นะไม่มีเป็นแรงด้วยนะทุกคน complete นะคะ อันนี้เราจะแบบเหยาะๆกันนะคะทุกคนเพราะว่าหนูรู้สึกแบบปวดท้องนิดนึงนะ เก็บเก็บเก็บมานะหนูไม่รู้ว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะอันนี้นะแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อน เราจะแบบเหยาะๆกันแบบเต้นๆนะคะ <laughs> เหมือนเต้นนิดนึงเหมือนเต้น อี มันแบบมันอาจจะไม่แบบ เหงื่อออกร้อยเปอร์เซ็นต์เผาผลาญร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าความเหนื่อยมันก็แบบมีนะ ข้าวที่กินไปบอกไม่ไหวแล้ว <laughs> ข้าวที่กินไปบอกจะพุ่งออกมาแล้ว มันเริ่มปวดนะทุกคน เราแบบ เราวิ่งมากเกินนะตรงนี้ก็ปวดนี่ตรงนี้ ปวดมาแบบ ปวดอยู่นะ สงสัยวิ่งเยอะ โอ้ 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 เออ เออ โห อันนี้เหนื่อยนะ อันนี้เหนื่อย ใครจะบอกว่าไม่เหนื่อยพูดผิดพูดใหม่นะ ว้าว โหปวดแบบตุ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 บเลย มันไม่ได้ปวดน่องอ่ะพี่สุวินมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มันปวดตรงเนี้ย ที่เขาบอกว่ามันจะจุกอะค่ะมันจะจุกจุกนิดนึง อาจจะเกิดจากการแบบคนเราไม่ค่อยออกกำลังกายใช่ไหม แล้วพอมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดอาการเสียดแล้วก็จุก เราสิ้นสุดกันสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องออกกำลังกายนะ
Okay.
สรุปหนูก็ออกไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ น่าจะเผาผลาญไปได้บ้างวันนี้ กินเยอะมาก สองสามวันที่พักคือแบบ กินหนักมากเลย แต่เดี๋ยวรอบดึกแล้วก็จะหาอะไรกินต่อสักนิดนึง อะไรเนี่ยฮะ มาถึงก็ให้กูกิน เราก็จะกินต่อ ปกติเป็น เป็นคนสองลุกครับ ลุกไปกินกับลุกไปนอน เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มแป๊บนึงนะ